จีโน่ยังไงฮะจ่ายไป โอ้มันดูฮะ
ทีม GMM ครับพี่ฟุกแนะนำประกบพี่จีโน่ครับ <laughs> คนเดียวอย่าให้พลิกฮะ
โอ้ไปทักปุ๊บเสียบอลนะฮะดูฮะ
ครับ
เอาพี่ยิ้มเสียบอลมาแล้ว
อ้าวโดนมาแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย เอาเป็นว่าเราพากแบบเอียงไปทาง GMMTV ดีไหม
ผมว่าชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ
เฮ้ยคุณต้องวางตัวเป็นกลางสิเราเป็นนักพากย์ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
น้องชายผมชื่อนนท์ฮะ
โอ้โห โอ้โห
เยี่ยมมาก
ปก ติน้องชายผมเป็นโกนะฮะ
ครับ
วันนี้ไม่สามารถใช้มือได้
ครับผมเรียบร้อยนะครับ
ไปเลย 1 ประตูต่อ0 เรียบร้อย
0 โอ้โห
โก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 
GMMTV นำ1-0
เสียงกรี๊ดดังๆให้น้องโอ
โอ้โห เริ่มยังไม่3 นาทีดีเลย
ครับผม
1-0ไปแล้วครับ
เป็นโอมนะฮะยิงเข้าไป
ครับ
ครับ
เมื่อกี้โอมนี่หลับตายิงเลยบอกหมูมาก
โอ้โห
เป็นไงอยู่เป็น
แต่เวลายังเหลือเยอะครับผมยังมีโอกาสให้เดอะสแน็คตามตีเสมอได้ครับพี่ปุ้ยเกมครับ
อ๋อครับครับครับ ครับ
โอ้โหนี่ฮะณนนท์โชว์ skill ลากไปแต่ว่าแหม
โอ้โหณนนท์สุดยอดเลยลูก
ยัง
เอาจ่ายออกนะพี่
เขาจ่ายออก
เอาครับเดอะสแน็คจีโน่จ่ายแล้วปอนยังไงปอนคุกกิกเอ้าแล้ว
โอ้โห บอล
แล้วยังไงได้ไม่ได้
ไม่ได้
อาจารย์ตั้งเตะออกมาอาจารย์
โอ้โหเบาหน่อยพ่อเอ้ยเดี๋ยวเขาถามว่าเราลำเอียง
อ๋อฮะ
อันนี้มันก็จะเอียงกระเท่เล่กันเกินไป
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเคนะเมื่อกี้น้องปอนนะมีโอกาสได้ซัดหน้ากรอบเขตโทษ
เอาครับ
ผมเห็น
โอ้โหแต่ผม
FC ฝั่งไหนเยอะผมเชียร์ฝั่งนั้นแหละฮะ
ครับผมพี่ก็อยู่เป็นกันจริงๆเลย
เรียกว่าอยู่เป็น
ครับผม
เอาครับโอมมองครับคือมาณนนท์ครับ ณนนท์เลี้ยงแล้วณนนท์โกไม่มีณนนท์
เราเรียกกันแล้วยิงเรียบร้อย โก
ชิโร่เดอะสแน็คครับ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 
โอเค
เดอะสแน็ค
ฮอนด้า
จูบตาฮอนด้า
ตีเสมอ 1-1
นี่ก็อยู่เป็นเหมือนกัน
อยู่เป็นแต่จริงๆคุณจีโน่คุณไม่ควรทำนะ
ฮะ
คือมันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นคุณมายิงได้ยังไงอ่ะคุณต้องโอ้โหคุณมันไม่แฟร์
ไม่ sportsmanship คุณจีโน่ประตูไม่มี
ไม่มีโกจริงๆคุณต้องยิงออกนะไม่เราก็จะเอียงไม่มีใครดักไม่มีใครฉุดกันเลยเกือบ 2-1 ครับยังไง
ไอ้พวกนี้ เฮ้ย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 โอ้โห โอ้โห
ทางฝั่งทีมแอนกาบี้ยัง
โอ้โห
สุดยอดมากเลยครับณนนท์ลูก
ตักมาได้
ณนนท์ไปอีกแล้วครับณนนท์ไปอีกแล้วณนนท์
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นลูก
เฮ้ย
ออกครับ
ณนนท์กลับมาก่อนลูกกลับมา
ณนนท์โกไม่มีใครเลยลูกชิมอนเหงามากเลยลูกเอ้ย
โก ครับฮะณนนท์กลับมาก่อนโอ้โหประตูไม่มี
เดอะสแน็คครับ
ฮะซีมอนบอกเฮ้ยกลับมาก่อนนะนนท์เฮ้ย
เป็นรองเรื่องเสียงเชียร์ครับแต่ฝีมือมาแล้วยังไงนิ้วหูติดบอลได้ตามอีกทีเรียบร้อยครับโก
แล้วหมุนไปเลยโอ้โห ไอ้
ทำไม่ถูก
ทำไมคุณไม่โกทำไมคุณไม่โกอ่ะ
อะไรอ่ะทำไม่ถูก
เดอะสแน็คยิงขึ้นนำอ่ะ
ทำไมฮะ
คุณเตะบอลอาชิมอนไม่ได้
อ้าว
ผมไม่พอใจตรงนี้
โอ
ฟ้อง
โทษนะ
้
กรรมการ
ถ้าอย่างนั้นให้ GMM ชนะไปเลยแล้วกันถ้าจะพากอย่างนี้ถ้าพวกคุณจะพากอย่างนี้ให้เขาชนะไปเลยดีกว่า
2-1ครับ
ฮะ
ครับ
มาแล้วครับโดนนำไปก่อนครับแต่พลิกขึ้นนำได้ครับจีโน่ครับ2 ประตูเลย
ต้องบอกต้องระวังจีโน่ครับจีโน่มาอีกแล้วครับจีโน่จะลูกสามแล้วณนนท์ล้มลงไปช่วยกันเคลียร์เพิร์ดจ่ายซิมอนแม่เบาไปหน่อยครับ ยกขึ้นมา
นนท์บอกเดี๋ยวไปเอง
ไปเองแล้ว
เดี๋ยวไปเองโอ้โห ให้ลึกไปครับ
ฮะ ตอนนี้ผ่านมาประมาณ3 นาทีครึ่งนะครับครึ่งทางของครึ่งแรก
โอ้ฟิตมากครับพี่ณนนท์วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอด
ณนนท์นี่ power play ฮะ
ครับผม
ครับผมไม่มีโกฮะ เอาครับปอนใส่เดอะสแน็คคืนไปพี่ยิ้มจ่ายช่องนี้พี่ปอน
ติดอุ้ย
แม่ออกไปครับเป็นบอลเดอะสแน็คครับ
โรนัลดินโญ่
จังหวะจังหวะ โก
คุณเป็นใครครับเนี่ย
3-1
โอ้โห
ผมแปลกใจว่าโรนัลดินโญ่มาเล่นที่นี่ได้ยังไง
ดูไหวๆดูวิววิวดูไกลๆนึกว่าโรนัลดินโญ่มาจริงๆนะน่ะ
โอ้โหมีสับขาซะด้วย
โอ้โห
ขอดูภาพช้าในระบบ VAR 3 มิติหน่อยครับผม
ไม่มีครับผม
ฮะ
เชียร์เงียบขอเสียงให้นักเตะ GMMTV หน่อยครับ
พร้อม
เอาล่ะพลังมาแล้ว
นี่
เอาหน่อยลูกสู้เขา ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับพี่ฟุก
3-1 ฮะ 3-1 เดี๋ยวสแน็คนำอยู่
3-1 ลดเหลือ 2-1 ได้ไหม
ไม่ถึง
ไอ้บ้าไม่ใช่ซื้อผลไม้
อันนี้มัน อะไรกันขนาดนี้มีเอ้ยแล้วยังไงจังหวะ
จีโน่มาอีกแล้วจีโน่
จีโน่
นี้4-1วิ่งโอ้ยเร็วโอ้โห
เฮ้ย โอ้
โอ้โห
สุดยอดบอล
พี่ปอนเราครับพาเดอะสแน็คขึ้นนำ GMMTV ไป4-1 ครับ
เดี๋ยวอย่างนี้
เดี๋ยวอ่ะ
เรา3 คนโดดลงไปช่วยได้ไหม ฮะ
ขอเป็นตัวแถมได้ไหม
มันจะน่าเกลียดเกินไปนะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพักครึ่งเนี่ยเอาไม้หน้าสามตีขาจีโน่ซะนะฮะจะได้ไม่ต้องเล่นแล้ว
มันจะเลื้อยมากเกินไปแล้ว
ซีมอนครับให้มา
นี่
โยก
เอาดิ
เอา
ณนนท์
เอาดิ
เอ๊
ณนนท์ดิจิตอลดิจิตอล
เอาดิ เอ้ ยหลอกแบบดิจิตอล
ขอบคุณมากแป๊บนึงนะ
ขอบคุณมากครับ
แป๊บนึงนะนนท์
ยังไง
เพื่อ อ๋อเนมา
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
โอเคแรงบันดาลใจจากเนมา
โอเค ให้ตรงนี้ต้องให้
เดี๋ยวยิงเข้าขอเต้นแบบเนมาร์ด้วยนะ
เอาละครับขึ้นมาอีกแล้วเดอะสแน็ค บอลโอ้โหบอลโชว์เฮ้ยอย่าไปจริงจังมากเฮ้ยไปยิงอะไรเยอะแยะมาเฮ้ย
บอลเฮ้ย เอายังไงจีโน่โอ้โหงัดอีกแล้ว
จีโน่ชี้อีกแล้ว ไปแล้วครับโอมจ่าย
ยิงเลย
ลูกโอ้โห
โอ้ยเหลือแค่พี่อมซัดแล้วเมื่อกี้
เนี่ยตอนนี้ทั้งสนามเขาเอียงมาทาง GMM หมด
ครับผมเหลือแค่ยิงให้เข้าแล้ว
เอาละ
เหลือแค่ยิงให้เข้า
เข้ายังไงโอกาส
โอมให้ณนนท์เนมาโอ้โห
โอ้
ให้ยิงให้เข้ากอลูกไม่ใช่ป้ายฮอนด้า
รักลูกค้ามากยิงเข้าป้ายฮอนด้าเลย
เนี่ย
เอาครับเวลาเหลือ48วินาทีครับครึ่งแรก
ครับ
ตามหลังที่3ดักบอลได้ครับ
แล้วบอกเลยว่าเราไม่ได้ใช้ระบบแบบฟีฟ่าในบอลโลกครั้งนี้นะที่แบบว่าหยุดกี่วิแล้วก็มานับทดไม่มีนะฮะ
อุ้ย
ไม่มีนะฮะ
เอาอีกครับจีโน่มาอีกแล้วจีโน่จ่ายพี่ยิ้ม
เอ้ย เอ้ย โอ้โห ดังซ้อมกันมาเลยหรือเปล่านี่
โทษนะฮะตอนมาบอกไม่ค่อยได้ซ้อมกัน
ฮะ
ไม่ค่อยได้ซ้อมได้ถามเนี่ย
เลย นี่ยิงไป4 เม็ดแล้วนะ
แต่ตอนนี้
โอ้โห
4-1 แล้วแต่เอาเป็นว่าตอนนี้จีโน่ก็เริ่มไม่ไหว
ครับผม
เอา5แล้วเหรอ
5แล้วเหรอ
5-1 แล้วช็อตเมื่อกี้ไง
โอ้โห อ๋อโอเค 5-1
5 ประตูต่อ 1
เราท้อว่ะ
ท้อว่ะเฮ้ย
ซิมอนบอกท้อซิมอนบอกท้อ
เฮ้ยท้อ ถ้าท้อแล้วเสียงครับเสียงมาครับ
ขอ
โอ้โห
เฮ้ยดูบอลด้วยลูกดูบอลด้วย โอ้โห
เอาละครับ อ้าว
แม่บอลเบิร์นไม่ดู
หมดเวลาแล้วนะ
หมดเวลาครึ่งแรกครับผม
อ้าวหมดครึ่งแรกโอ้โหแจกเหลืองเลยแจกเหลืองจีโน่
เรียบร้อย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เลย เขายังไม่เป่าคุณมาเขี่ยได้ยังไง
ทำไมอ่ะ อ๋อ ไอ้นี่ก็รีบ
พี่ยิ้มส่งให้พี่โรนัลดินโญ่ฮะ
เฮ้ยเออนะ
เรียกเขาพี่โรนัลดินโญ่ดีกว่าเฮ้กัน
นี่นี่นี่ได้ใจนะฮะเดี๋ยวระวัง
นี่ฮะ เคาะครับ
เจอท่านะเดี๋ยวโชว์ท่า
เคาะอีกแล้ว
นี่
ฟอนโอ้โห
เฮ้ย สบายดักได้เอ้ยครับฮึบ ทีม GMM ดูโมร็อกโกเล่นเอาไว้เราอยู่ในพื้นที่เราเล่นเกมรับ
เอ้า
เห็นไหมเราสวนกลับให้ขึ้นหน้ามาเลยให้ขึ้นมา
อันนี้ภาษาอะไร
เอ้า มีโอกาสแล้วสวนกลับแต่จีเอ็มบียังไงโอ้โหไม่ผ่านครับเจอพี่โรนัลดินโญ่ขวางได้แล้วจะสวนกลับไม่ได้
เอาครับ เอาครับณนนท์ให้ชิมะแม่
โอ้โห
แรงไปนิดนึงฮะ
ปั่นสวยเลยครับโค้งๆมาแต่หลุดเท้าออกไป
ยิ้มครับบอลโดสแน็คยิงเลยเหรอ
โอ้โหใจคอเฮ้ย
โอ้ใจคอ
สุดยอดว่ะ
เรามันคู่หูอยู่แล้ว
โอ้โหสุดยอด อุทานเป็นคำเดียวกัน
ครับผม
ณนนท์เลี้ยงอีกแล้วณนนท์
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงเฮ้ยโอ้โห ณนนท์
ยิงเพื่อนยิง
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอกาสได้ซัดครับแต่ข้ามคานครับโอ้โห
มาดูภาพช้าลูกนี้นะครับจังหวะโอ้โหวิ่งเข้ามายิงแล้วบอลข้ามคานนิดเดียวครับ
โอ้โห
ไหนว่าภาพช้า
ผมก็เลยจะถามนะภาพช้าไหนอ่ะ
เอาครับ
ไม่มีพี่
อ๋อเหรอโอเค
โอ้ระวังนะฮะแฟนคลับตรงนั้นระวังนิดนึงนะฮะ
ฮะยังไงถ้าบอลออกตรงนั้นเซลฟี่ด้วยกันหน่อยก็ได้นะฮะครับผม
ตรงนั้นคือรู้สึกเป็นบุญมากเลยนะฮะตรงนั้นนะฮะ
โอ้โหยังไงก็ระวังพวกมือถือมือระวังกล้องนะ
ระวังโดนลูกบอลเหรอฮะ
บอลพุ่ง
ระวังเนี่ยนะฮะนักเตะเนี่ยนะฮะวิ่งฉกไปเลย
ครับผม
ครับผมขอบคุณเกมมาก
เอาครับเซตกันใหม่ครับ GMMTV โอมถอยถอยถอย turn ไหมลูก
นี่
turn
นี่นี่เฮ้ยยังไง
โอมยิง ยิง ให้เพิร์ดคืนหลังนะครับณนนท์ยกไปแม่
โอ้โหยกสวยนะแต่มันแรงไปหน่อยครับ
นิดเดียวครับนิดเดียวครับ เอาครับจีโน่เซตบอลขึ้นมา ยิ้ม ข้างหน้ามีโรนัลดินโญ่ปอนปล่อยโรนัลดินโญ่ครับ
เฮ้ย
แล้วโอ้โหมีควายด้วยฮะ
แกเป็นคนบ้าจี้เหมือนกันนะ บ้ายอด้วย
ไปทักเขาโรนัลดินโญ่เขาเล่นใหญ่เลยเอ้า
แล้ว รูปลักษณ์การวิ่งเหมือนเลยฮะ movement
คือตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนเดอะสแน็คนะฮะเล่นอยู่3คนครับ เหมือนปอนเป็นคนวิ่งให้เกะกะเฉยๆนะฮะ เอ้า
ตัวหลอกไงตัวหลอกทำให้เสียสมาธิ
ตัวหลอก เอาจีโน่
จีโน่ยังไงโอ้โหพาหลุดจีโน่ไม่ธรรมดาครับออกขวามา
โอ้โห แล้ว หลุดเลยสวยครับ ทำได้ดีมากครับ
อาจารย์ผมเห็น GMM ได้ด้วยโอ้โหอาจารย์
เล่นกันเย็นมา อะไรนะฮะ
เห็นว่า GMM ได้นะเมื่อกี้
โอ้โหไปเห็นตรงไหนเนี่ย
เหมือนจะชักไวนะ
เอาละครับมีคนไปเก็บบอลตรงนี้ฮะจังหวะกรีดฮะ
ฮะ
เก็บบอลฮะเอาละฮะกรีดกันสนั่นครับ
โอ้โห ครับผม
มือสั่นกันแล้ว
มือสั่นจริง
อ้าวเสียบอลเลย
อาจารย์ GMM ได้ครับผมเห็นทัดบอลฮะ
โอ้โห
ไม่ใช่
ขาต้องเป็นแม่นาคแล้วฮะถ้าทางบอลนะฮะ
จีโน่เอ้าจีโน่ยังได้อยู่มีหลอกไปหนึ่งทีหนีทางขวากลับมาที่น้องปอน
เอา
ย้อนสอนให้จีโน่ครับ ขวาไปอีกทีหนึ่งพี่ยิ้มยังไง
นี่
พี่ยิ้มรอเข้ามาขึ้นหน้ามาให้จีโน่อีกทีหนึ่งครับพลิกกลับมาแล้วออกซ้ายระโย โชว์ท่าไปหนึ่งทีครับหนีมาที่พี่ปอน
สวยครับพี่บอลนี่จ่ายดีมากฮะ เอาครับพี่ยิ้มหลอกหนึ่งที
เอ้ยโอ้โห
แล้วยิง
โอ้ ยจังหวะสุดท้าย
นน ท์ยืนคุมอยู่นะฮะ
เตะกัน7 นาทีแต่ดูนานดูเหนื่อยกันทั้งสองทีม
ตอนนี้อาการออกที่สุดน่าจะเป็นชิมอนนะฮะ
ครับผม
อาการออกมากนะฮะ ดูแต่เหนื่อยนะฮะ
ส่วนหลังบ้านเนี่ยคุณจีโน่บอกเฮ้ยบอลขึ้นหน่อยเว้ย
ปอนตกคอตกแล้วฮะตอนนี้ฮะ
โอ้โห เสียงใครกรี๊ดมาจากข้างหลังนะเนี่ย
ไป เอาครับจีโน่ให้พี่ปอนจับบอลไม่ดีครับแล้วก็น้องเพิร์ดนี่เล่นฉลาดนะ
ครับผม
ปล่อยออกไปก่อนเลยอันนี้น้องเพิร์ดนี่เล่นฉลาดนะครับผม
อันนี้ถูกต้อง
เป็น trick นะ
เป็น trick นะฮะ
เป็น trick เป็น trick
สู้เขาลูก เอาครับเพิร์ดจะจ่ายแม่ไม่ตรงโอมครับ
เอ้ยโอ้โห
เอาละครับ มาแล้วเอ้า
ไปมีคนเดียวแล้วมีคนเดียวแล้วมีคนเดียวแล้ว
บุกเลย โอม ยิง
ยิงเลย
โอ้
โอ้โห
โห จังหวะจะได้ซัดเมื่อสักครู่นี้ไม่มีอะไรครับสีดาเทิร์นมาหนึ่งทีจีโน่โอ้โหต้องบอกว่า basic จีโน่นี่ใช้ได้เลยนะ
เอาแล้ว อ้า ว นี่ครับโอ้โหเตะบอลเสร็จไหว้ด้วย น่ารักจริง
งัดขึ้นมาให้พี่ยิ้มครับแล้วพี่ยิ้มเป่ามาโอ้โห
โอ้โห โอ้
ครึ่งโหลเลยครับ6-1ครับ
โอ้ไม่เลยฮะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ลูกยิงนะฮะ
อ๋อดาก
ครับผม
ครับผม โอ้โหเทพเจ้าแห่งความมืดกันเลยทีเดียว
นนท์ยิงเลยครับเชื่อพี่
อันนี้
หลบก่อนนะฮะหลบก่อนนะฮะ
โทษ โทษฮะ
ทางบอกให้เย้ยเกือบไปนะเราเป็นเล่นเกือบไป
โอ้ยโอม แม่ เกือบได้ครับผม
ดีนะง้างเรารู้
ครับผม
ครับ โอ้โห
สองนาทีครับ2 นาที
ยังไงจะยิงบอกก่อนเฮ้ย
นนท์ โอ้โห
โอ้ย โดนป้ายครับออกไปอีกทีหนึ่ง
นั่นคือหลังๆถ้าหมั่นเคี้ยวเตะขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะฮะ
ฮะ ครับ
ที่เห็นอยู่บนหลังหัวเราสามคนนี้ไม่ใช่เลขท้าย2ตัวงวดนี้นะฮะ
ครับ
ครับ
สกอร์นะครับผม
เอาละครับตัดบอลสวยครับชิมัน
ทำอะไรทำอะไรทำ
ยิง ยิงโอ้โห
โอ้โห พี่จีโน่ไม่ยอมครับเม็ดเดียวก็ไม่ให้ครับไปที่พี่ปอนอีกทีนึงโอ้ยพี่ปอนขาหมดแรงแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่กูพี่หรอบอลมันมาโดนเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย ดูประตู
โอ้โห
มีโอกาสแล้วครับโอ้โห
พวกผมไม่เกี่ยว คุณดูเกมครับจีโน่ฮะ
หันมาคุยเฉยเลย
อะไรไม่มีสมาธิในเกมเลยโอ้โห
โอ้โหหันมาคุยกับคนภาคนี้ไปโดนยิง
ทำอะไรก็ผิดจีโน่ทำอะไรก็ผิดเว้ย
เอาพี่ยิ้มเรายังไงเอาลูกที่7หรือเปล่าเฮ้ยสีดาเดินโอ้โห มาครับลูกที่7ครับ
นี่ไปว่าพี่ปอนเขาไม่ได้นะเขามีสกอร์แล้วนะพี่ปอนนะ
ปอนใช่ไหมฮะเป็นปอนยิงใช่ไหมฮะโอเค
ปอนฮะ
7-1
โอ้โห 7-1นึกถึงบราซิลกับเยอรมันยังไงไม่รู้
ครับผม
ยิงคาบ้านเหมือนอย่างนี้เลย
ครับเฮ้ย
เหมือนวันนี้ทีม
เล่นในหลังยาว
เล่นในรังเหย้าแล้วโดน7นะฮะวันนี้สำหรับทีมเอ็ม
โอ้น้องๆเต็มที่แล้วยิงเฮ้ย
เฮ้ย สุดยอดครับสวยงาม โกล
โอ้โ
มาแล้วครับ GMMTV ขึ้นนำ8-7 แล้วฮะเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้บ้า
2เอาไม่ใช่เหรอ
เขาประตูที่สอง
อ๋อประตูที่2
โอ้โหสวยมากครับเพิร์ท
โอ้โห คนภาคนี่ก็ลำเอียงเหลือเกิน
โอ้โหถือว่าขึ้นนำไปแล้ว
โอ้เอา เวลาเหลืออีก30 วิครับอีกสักลูกหนึ่งไป
เอามา3 เม็ด3 เม็ดไป
เอา
จีโน่
จีโน่
สายครับแล้วขึ้นมาโรนัลดินโญ่
ไปไป
เฮ้ยมีโอกาสมีโอกาส
เอาละครับ
ยิงไกลได้ยิงยิงไกลได้ยิงยิงไกลได้ยิงเฮ้ยครับ
สวย สุดยอด สุดยอด
โก
แน่นอน
โด
เป็นพี่ถอดเสื้อโชว์แล้วฮะ
โอ้โห
จริง
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
ๆไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไม่
เดี๋ยวไลฟ์บิน
อะไร
เดี๋ยวไลฟ์บิน
ไหลบินเหรอโอ้โห
จบเกมคร
เยั
บ
ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสอง้ทีมด้วยครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
ก็สรุปสกอร์เป็น เดอะสแน็คนะครับเอาชนะทีม GMMTV ไป7-3ครับผม
ครับ โอ้โห
ยอดสุดยอด
สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
ซึ่งก็หมายความว่าเดอะสแน็คก็ต้องเข้าไปเจอ
ตอนนั้นเขานั่งทำอะไรกัน
คือนั่งรอแล้วเขารอดูแล้ว
ชิลแล้วอะ
ดูฟอร์มนะดูฟอร์ม ว่าไอ้7ประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการทำเกมอย่างไรเพราะเดี๋ยวต้องเข้าไปเจอกับทีมจ่าฝูงฮะ
ครับ
มาจบแล้วก็ต้องจับไม้จับมือกันครับน้ำใจนัก